คือตอนแรกเนี่ยมีข่าวออกมาว่าผู้ชายคนนี้ตรวจฉี่แล้วไม่เจอสารเสพติดเหมือนกับรถเนี่ยเขาจอดอยู่ข้างทางแล้วมีคนเนี่ยขับผ่านไปก็บอกเอ๊ะทำไมคนนี้เขาไม่ลงจากรถเขาคิดว่าเกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยย้อนกลับมาดูจังหวะที่เขาย้อนกลับมาดูเขาบอกเฮ้ยรถคันนี้มันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะมันมีคนนั่งอยู่ในรถแล้วดูเหมือนตอนที่พลเมืองดีไปเจอผู้ชายคนนี้นั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่ลงไม่ลงไม่ลงมีเด็ก เต็มไปหมดเลย
อืม
เด็กมันมาเกาะอยู่หลังรถเด็กมันมายืนอยู่หน้ารถแล้วผู้ชายคนนี้บอกเขาขับรถชนเด็กพลเมืองดีก็มองถนนมันไม่มีเด็กนี่หว่าและไอ้นี่หลอนกลัวอะไรกันแน่ดูภาพเหตุการณ์หน่อยฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ข้างหน้ารถก็มีเหรอพี่
ไม่ใช่น้ำพี่
คืออะไร ข้างในร้อนเต็มเลยอ่ะ
พี่ไม่มีแอร์เหรอ
ใช่ใช่ข้างใน
พี่ออกมา
เป็นใช่ใช่พี่ลงมาก่อน
พี่ออกมาก่อน หายใจไม่ออกมาออกมา เฮ้ยออกมาพี่
เขาปิดตาเขาบอกเขาเห็นนะพี่ เขาเห็นเต็มเลย เห็นตลอดตอนนี้ก็คือไม่อยากเจอเลยใช่ไหมคะ
ใช่ คนไม่เคยมาทางนี้ด้วย
ไม่เคยมาทางนี้ ตอนพี่เห็นมากกว่า5ใช่ไหม
เยอะเลยครับ
เต็มเลยเหรอ พี่ไม่ได้ไปทำอะไรมาใช่ไหมพี่
ไม่ครับ
โอ้ ลงมาก่อนค่ะพี่
ลง
แกวิ่งบ่ยูทูบไม่แกขยับ
เห็น
บิดหน้าไหมครับเวียนหน้าไหม
ไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไรเนาะ
ครับแต่มันเห็นแบบติดตา
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็อยู่แถวนี้
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ดูภาพเนี้ยเขาไม่เปิดตานะฮะเขากลัวว่าเขาจะเห็นเด็กเขา
ลงไม่ได้ ตลอด
อืม
บอกว่าผมขับชนเด็กเด็กเต็มไปหมดเลยเหมือนเด็กนอนกาดเกลื่อนแล้วก็มีเด็กหลังรถนี่ฮะกู้ภัยให้ลงเขาปิดตานะฮะ
ค่ะ
ไปเก็บไป
ไม่ยอมเปิดตาเขาบอกเด็กเยอะไปหมดเลย
อืม
นี่เปิดเสียงขึ้นมาเรื่อยๆนี่
ตรงนี้ก่อนพี่เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุมากกว่านี้
ครับเดี๋ยวคนต้อง
ทีแรกผมเห็นไฟตาเดียวด้วยทีแรกอะพี่ผมไม่จอด
โอ้ย ต้องออกห้องกันเขาออกมา
ชมฮะเขาไม่ยอมเปิดตาคือถ้าย้อนกลับไปที่คลิปที่หนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าพลเมืองดีเนี่ยเข้ามาถามแล้วเขาก็ไม่ยอมลงจากรถแล้วแอร์ปิดหมด
อืม
พลเมืองดีก็เลยบอกพี่เป็นอะไรเห็นไหมฮะเดี๋ยวลอง play กลับไปในคลิปหนึ่งตอนท้ายๆมันจะมีสว่างขึ้นมาหน่อย
คืออะไร
เปิดคู่กันเลยก็ได้นะฮะเพราะประเด็นก็คือเห็นไหมเขาบอกว่าเด็กติดตามผมเต็มไปหมด
ข้างในร้อนเต็มเลย
อืม
พลเมืองดีก็งงบอกพี่มันไม่มีเด็กพี่เห็นเด็กตรงไหนตรงจุดนี้คือถนนสาย225ชัยภูมินครสวรรค์เดี๋ยวลองดูถนนจริงคู่ขนานกับในคลิปหน่อยนะฮะเพราะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ชัยภูมิคุณวิรัตลองไปถนนเส้นนี้เลยบ้านศิลาทองคุ้มลานไซอยู่ที่อำเภอเทพสถิต ถนนจริงฮะ
ค่ะ
โดยทันทีที่เราลงไปที่ถนนเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้ นี่ถนนจริงฮะ
อา
มันไม่มีแสงไฟแต่พลเมืองดีเขาไปเคาะหลายรอบแต่ผู้ชายคนนี้บอกเด็กเต็มไปหมดเด็กเต็มไปหมดแล้วเอามือปิดตาตลอดเวลาถ้าดูคลิปที่2จะเห็นว่าเขาไม่ยอมเปิดตานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งกู้ภัยเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุเขาก็ไม่ยอมลงจากรถเพราะเขากลัว ล่าสุดเราก็เลยไปสอบถามเราทราบชื่อบุคคลท่านนี้แล้วนะเรียกว่าพี่อดุลก็แล้วกัน
อา ค่ะ
ล่าสุดเราไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพตำบลป่งนกคุณวุฒิชั
ค่ะ
ยบอกว่าตอนไปช่วยเขาเขาอ้างว่ายังไงจิตดี
เขาบอกว่าเขาพูดจาสับสนพูดแต่เรื่องผีๆเห็นผีเด็กรอยมือเด็กผีเด็กเต็มรถไปหมดเลยแบบนี้ค่ะเขาก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลภักดีชุมพลตรวจร่างกายทุกอย่างปกติแข็งแรงค่ะ
นี่
จากนั้นพาไปตรวจต่อตรวจฉี่ค่ะหาสารเสพติดผลปรากฏว่าในร่างกายมีสารเสพติด
อันนี้ตามที่กู้ภัยอ้าง
ค่ะ
แต่ร่างกายตอนนั้นเขาไม่ได้โวยวายแค่เหมือนกับหลอนและเอามือปิดตาแล้วบอกว่าเด็กเต็มไปหมดฟังเสียงพี่กู้ภัยหน่อยฮะ
จอดแช่
ผมชิดกับอยู่ในเลน
อยู่ในเลนของนั่น
อยู่ในเลนครับอยู่ในเลนของเพื่อนนี่แหละครับ
จอดแช่อยู่ในเลน
ครับจอดแช่เลยครับ
เออ
นิ่งอยู่นั่นครับเพื่อนสตาร์ทด้วย
สตาร์ทเครื่องไว้
ครับ พอไปเห็นระเบิดถามไปยังก็ผีคนหนีผียังก็บ่รู้เรื่องอะมีแต่ผีกับผีแค่ทำเรื่องครับก็แต่ผีนั่งมาเต็มรถ
อืม อืม
หักหลบผีหลบผีอย่างนี้
อืม
ผีอย่างเดียวเลยผีนั่งมาผีจะมาเอาชีวิต
นี่ส่วนทางด้านปลัดอบต.โปร่งนกคุณโคสิทธิ์ ตั้งตรงไพโรจน์ยืนยันนะฮะว่าอยู่พื้นที่นี้มาตั้งนานไม่มีผีและผมก็ไม่เชื่อด้วยว่าผีวิ่งชนรถทุกอย่างชาวบ้านอยู่แถวนี้ก็บอกไม่มีผีเด็กไม่มีการชนเด็กตายแถวนี้เบลอ
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไร ไม่รู้เป็น
ไม่เชื่อ
นะ
ครับ
ไม่เคยเจอไหม
ไม่เคยเจอ ไม่เคยมีข่าว
ครับอยู่มา10 กว่าปีก็ไม่เคยว่ามีผีมีอะไร
ครับ
ไม่รู้เป็นไง แล้วอยากฝากยังไงบ้างครับ
ติดตามข่าวได้ดูข้อเท็จจริง รถที่ออกข่าว เป็นผู้มีสาร
เพราะฉะนั้นอย่าพูดให้เสียหายเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวคนจะคิดว่าเป็นผีหลอกตรงถนนถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวต้องตั้งศาลพระภูมิกันให้วุ่นไปหมดอีกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ติดไฟสองทาง
ใช่